อัปเดตมาตรการช่วยเหลือคนพิการล่าสุดนะคะ รับสิทธิ์อะไรบ้าง และต้องทำยังไง ดูคลิปนี้เกดนำข้อมูลมาฝากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมีมาตรการต่างๆออกมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนมากมายนะคะ โดยล่าสุดก็เป็นมาตรการช่วยเหลือนะคะ จากทางกสทช ร่วมกับเครือข่ายมือถือค่ะ มาออกแพ็กเกจเสริมให้กับกลุ่มผู้พิการนะคะ หกสิบหก บาทต่อเดือนเท่านั้นโดยไม่นานมานี้นะคะ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะ หรือว่ากสทช ค่ะ ได้ร่วมมือกับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่จำนวน สาม รายนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยบริษัท Advanced Wireless Network หรือว่า เอ ไอ เอส นะคะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือว่า เอ็น ที และบริษัท True Move H Universal Communication หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของ True Move H นะคะ ร่วมกันแถลงแพ็กเกจโทรศัพท์สำหรับกลุ่มผู้พิการนะคะ โดยได้ผลักดันและก็ส่งเสริมให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ค่ะ จะทำแพ็กเกจเสริม และส่วนลดค่าบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งระบบเติมเงิน และก็ระบบรายเดือนในหลายรูปแบบนะคะ เพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนให้ประชาชนในกลุ่มที่เป็นผู้พิการนะคะ ได้เข้าถึงบริการทุกประเภทค่ะ รวมไปถึงผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าถึงบริการโทรคมนาคมในราคาประหยัดได้ด้วย ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสุดได้ไม่เกิน สิบ จิกะไบต์นะคะ ซึ่งคนพิการทุกประเภทสามารถติดต่อรายละเอียดผ่านผู้ให้บริการทั้ง สาม ที่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส True Move หรือว่า เอ็น ที ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับแพ็กเกจนะคะ สำหรับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ เอ ไอ เอส ได้ออกแพ็กเกจเสริมสำหรับคนพิการหรือผู้พิการทุกประเภทค่ะ โดยแบ่งเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สิบ จิกะไบต์ราคาเดือนละ หกสิบหก บาทนะคะ แล้วก็แพ็กเกจใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรนะคะ ความเร็วสูงสุด แปด จิกะไบต์ โทรได้ หนึ่งร้อย นาที ในราคาเดือนละ หกสิบหก บาทเช่นเดียวกันนะคะ โดยเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในด้านของ True Move H นะคะ ได้ออกแพ็กเกจเสริมสำหรับผู้พิการทุกประเภท และผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ แบ่งออกเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สิบ จิกะไบต์ ราคาเดือนละ หกสิบหก บาท และแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตและโทรนะคะ โดยอินเทอร์เน็ตเนี่ย แปด จิกะไบต์ และโทร หนึ่งร้อย นาทีในราคา หกสิบหก บาทต่อเดือนเช่นเดียวกันนะคะ และก็มีเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ในส่วนของ เอ็น ที ค่ะ ก็ ก็เป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ภายใต้ service แบรนด์ My by เอ็น ที และก็ เอ็น ที Mobile นะคะ จัดแพ็กเกจเสริมแบบเติมเงินสำหรับผู้พิการทุกประเภท สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ไม่จำกัดนะคะ ทั้ง mobile และ fix นะคะ ค่าบริการเดือนละ หนึ่งร้อย บาท โดยเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเช่นเดียวกัน ใครที่สนใจก็สามารถแสดงบัตรประจำตัวผู้พิการนะคะ หรือแจ้งนะคะว่าเป็นผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ติดต่อได้ที่ศูนย์บริการ เอ็น ที ทั่วประเทศนะคะ หรือว่าโทรไปสอบถามก่อนนะคะ ได้ที่เบอร์ หนึ่งแปดแปดแปด ได้เลย ซึ่งทุกคนนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่ศูนย์ให้บริการไม่ว่าจะเป็น เอ เอส True Move S หรือว่า เอ็น ที ได้เลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะ ให้ผู้พิการและก็ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ต ได้เข้าถึงข้อมูลในราคาที่แบบเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ ทุกคนใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ